คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของป่าดอยสุเทพนะครับเรื่องของบ้านพักข้าราชการตุลาการอัปเดตกันสั้นๆนิดนึงเพราะว่าล่าสุดทางเครือข่ายทวงคืนป่าดอยสุเทพออกมาจี้ไปยังภาครัฐครับอยากจะให้ครม.ออกมติในการสั่งรื้อถอนบ้านพักดังกล่าวครับ นายธีรศักดิ์รูปสุวรรณแกนนำเครือข่ายทวงคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนำประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับจัดกิจกรรมปอยป่าแหว่งเพื่อขอขมาและปลูกต้นไม้ทดแทนฟื้นฟูสภาพป่าที่หายไปครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดตามข้อเรียกร้องของเครือข่าย2ขั้นตอนครับมีความคืบหน้าไปแล้วก็คือการคืนพื้นที่บ้านพักแล้วก็การปลูกป่าทดแทนแต่ยังต้องเคลื่อนไหวให้มีการรื้อถอนบ้านพักทั้งหมดออกไปครับโดยทางเครือข่ายเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาด้วยการมีมติครม.ออกมาสั่งให้รื้อถอนไปเลยครับเพื่อให้มีสภาพบังคับตามกฎหมายแล้วก็เป็นไปตามข้อสรุปของคณะกรรมการร่วมที่นายกเนี่ยสั่งตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ตามที่ต้องการครับทางเครือข่ายจะหาช่องทางอื่นๆเพื่อนำไปสู่การรื้อถอนอย่างเช่นการฟ้องคดีสิ่งแวดล้อมหรือว่าฟ้องต่อศาลปกครอง ขณะเดียวกันครับพื้นที่อาคารชุด9หลังที่เชียงรายครับก่อนหน้านี้เนี่ยเครือข่ายก็ขีดเส้นตายให้มีการส่งมอบคืนให้กับทางกรมธนารักษ์ในวันที่ 7 กันยายน 2565 ตอนนี้เครือข่ายก็จับตานะครับว่าถึงกำหนดแล้วเนี่ยจะยังไม่มีการส่งมอบแน่นอนจะมีการเคลื่อนไหวแสดงพลังกันอีกครั้งก็กำลังจับตาดูกันอยู่แต่ถ้าหากถึงเวลาแล้วยังไม่สามารถส่งมอบได้ในทางเครือข่ายจะเปิดช่องในการเจรจาหาทางออกหรือว่ากำหนดข้อตกลงร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ